แล้วเลยเนาะอันนี้เนาะ อ่า
คักปานหยัง
ครับปันยัง ว่านี่ไปได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอ้ย
ลงในเลยแก๊ส ครับ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบเก้าเนาะ เก้าแก๊ส คำมันเดือก็สามารถใช้เครื่องครัวได้บ่
ใส่ได้อยู่
ใช้ได้เนาะ กล้าเดืออยู่บ่ในความคือ
เหลืออยู่เห็นเห็นเห็นใส่ขางบ่เหลือเลย
บอกว่าช่างแน่เนาะเขายังบ่ได้ติดขอบเนาะเนาะเออแม่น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 
เลย ไอ้ติดไอ้ติดขางมันก็บ่
สาม
เด้อ
สิบหก
รวม
สิบหกปลาย
เออ
สิบหกครึ่งบ่เออสิบหกครึ่ง แม่นบ่
เออพอดีสิบหก
เออสิบหกพอดีเนาะ
พอดีสิบหกเพื่อหาไหลล่องเด้
โดยโดย กราบทักทายสบายดีเด้อกราบสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขูสู่คนเนาะ เอา สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันนี้เนาะทางบ่จิตเองได้สั่ง อาณาทรายเนาะมาให้กับทางน้องสายหลาเพิ่นคือสิมีแผนการในเรื่องเฮือนซานด้านแป้นนี่แหละถือว่าหลายหลายพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ก็เป็นทางท่าแม่เพิ่นท่านเก่าท่านเดิมนั่นแหละให้ทางบ่จิตเองเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ก็ได้ ก็พอดีเลยว่าอ่า สิได้อันน่ะเข้ามาหาทางน้องสลาก่อนว่า อ่าเฮ็ดจังแน่ คือนินข่าวว่าไปเอาปูนเองบ่มื้อนี้เนาะ ไปเอาปูนเองบ่มื้อนี้ เอ้ยเนาะ
เราแต่ว่านมันชื่อนั่น
เอาแต่ว่า
อ่า จักสอบก็
เป็น เลย
สิบสอบ
สิบสอบบ่ เออ เออ เอาสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดี
โอ้ยสบายดี
สบายด
อ่าสีบายดีเด้อทั้งสร้างทั้งหลายสบายดีสบายดีเนาะ
ไก่ก็หลักเขาเฮือนล่ะ
ไก่ก็รักเขาเฮือนเนาะ
เย็นได้ละ
มามาชมกะโลใหม่วะ
อืม ส้มตากะโลไหมเนาะ อ่าตัวผักกะดีบาดนี้ก็ได้ พอเด้อ แล้วบ่นี่
นี่นะ
อืม เอาน้องใช่ละ สบายดีสบายดี
กำลังตอกปุ๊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 ก
อ๋อ
เนาะ
ตัว
โอ้ยแล้วไว้อะดีนี่
ได้บ่แล้วอันนี้เนาะ
บริมาสองมือแล้ว สองมือเลย
อืมตัวได้แล้วบ่เนาะเหยียบได้บ่ตัวนี้
ยัง
เดี๋ยวแต่
โอ้ได้ได้ได้
ยังบ่ตัวนี้ได้
ว่าตัวนี้หัน
เอ่ ตัวนี้ได้อยู่นี่
ยังบ่ได้
ยังเนาะ
หาติ
โอ้ ตากะโลพี่น้องเอ้ย เละเลยเนาะอันนี้เนาะ
เลย
คักปันยัง
คักปันยัง เนาะ ยังของนั่นแม่นบ่
อืม
เบิดแล้วปูนจ้ะ
สองสอง
ยังชอบชอบ
เลย
ข้างในห้องนั่นก็บ่ได้
ยัง
ห้องนี้ก็ยังบ่ได้เนาะ
เลย
เออ
ตุลา
พูดหลายพูด บ่ยาก
เนี่ยเนาะ โอ้เนาะติดอ้อมหมดแล้วนี่เนาะ ติดมันนี่บ่ข้างเนาะ
ฮะ
ติดมันนี่บ่ข้าง
โดย
ข้างๆนะ
วันหนึ่งวันวัน
วางนี่บ่ โอ้บ่เด้อระวังเหยียบเด้อ
เฮ้ยนี่ตั้งแต่มื้อนั้นพู
ขี้ไก่ได้เหยียบเลย
อะ
เหยียบ
เหยียบ
เหยียบได้ไหมไม่เหยียบ
เหยียบเหยียบเต็มตีนว่ะ
ขี้ไก่จับ
เหยียบบ่
ไก่สุดเหยียบเลยหนึ่ง
ยัง
จะจะไก่จะปูนคือคือคือกันเนาะ
แน่แม่กันฉันบ่จิตก็ได้
คือกัน คือกัน
อ๋อปูน ปูนกับไก่คือกันเลย
เออ
ถือว่าเอองามอยู่เนาะใกล้แล้วพี่น้องยัง ยังสิติดขอบข้างอยู่นะบ่ได้ก็ได้เนาะ
เลย
ยังสิติดขอบข้างอยู่
ยังเหลือ
อืม
เหลืออยู่เนาะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพอยังส่งห้องผู้เด้
โอ้ยังบ่ซะ
ส่งห้องผู้เนาะสังแก้ว
เลย
อ่ายังส่งห้องผู้ ว่านี่ไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอ้ย
ยังเหลือเลยแก๊ส ครับ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบเก้าเนาะ เก้าแก๊ส คำมันเดือก็สามารถใช้เครื่องครัวได้บ่
ใส่ได้อยู่
ใช้ได้เนาะ กล้าเดืออยู่บ่ในความคิด
เหลืออยู่เห็นเห็นเห็นใส่ขางบ่เหลือเลย
บ่บ่ช่างแน่เนาะเฮายังบ่ได้ติดขอบเนาะเนาะเออแม่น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 
เลยไอ้ติดไอ้ติดขางมันก็บ่อยากพอบ่เลย
เออเอาเบิ่งก่อนเป็นไงกันเนาะเอ้ยพอจังได๋ก็พอเบิ่งก่อน
เลย
เออ เอาเบิ่งไปพี่น้องเบิ่งไปอ่าสิใส่ขอบนำแน่
ว่าสิไหลสามแผ่นสามแผ่นงามบ่
สามแผ่นแบบไหน
ว่าตัดตัดสามแผ่น
อ๋อแบบ
มันได้สามแผ่น
แบบ
แต่นี่ก็ได้สาม
แผ่นหนึ่งให้มาได้สาม
แผ่นนี้ก็ได้สามแผ่น
โอ้
ห้าสิบเนาะมันมีห้าสิบแล้วเขามาหารสามมันได้
เออ
อีกเส้น
จบตรงสาม
จบเลยเนาะบ่ได้เลย
หนึ่งสองสาม ได้สิบเจ็ดเนาะ
อืมหาสิบบ่
ห้าสิบ
อืมหาสาม
นี่
สิบหก
รวม
สิบหกปลาย สิบหกครึ่งบ่เออสิบหกครึ่ง แม่นบ่
พอดีสิบหก
เออสิบหกพอดีเนาะ
พอดีสิบหกเพื่อเขาไหลลงเด้ลงตลอด
เพื่อเพื่อตัดเนาะ พอดีสิบหก
แต่งามเลยเนาะสิบหกเซนเนาะ
อ่าสิบหกเซน
สูงสูงเดี๋ยว
สูงเถอะสิบหกเซนบ่
โอ้
โอ้ยพอดี
งามเนาะ
พอดีงาม
งาม
หกเซนเลย อ่า
สิบเซนน้อยโพ เพื่อนน้องสาวอีกหน่อย
ขึ้นกว่านั้นหน่อยหนึ่ง
แล้วแต่ผู้เฮ็ดพี่น้องเลยเนาะทางไหนก็ มีได้เนาะ
เอาเหยียบแล้วบ่นี่นะ
ดอกมันตลอดพาบ่ได้
ฮะ
มันตลอดพาเหยียบบ่ได้
ตัวนี้ได้เนาะนี่
ได้
ตัวนี้บ่
ตัวนี้บ่ได้เนาะ
<laughs>
โอ้ยอันนี้ อันนี้เนาะมีแต่สมบัติ
บ่ทันบ่ทัน
เออ บ่บ่ให้ เอฟ ซี เห็นดอกมันหก มีแต่เครื่องว่าเครื่องสร้างพี่น้องเลย
อุปกรณ์
อุปกรณ์
คือว่า
บ่สิยากยากเอาออกไปพุ่น
อืม นั่นเนาะคือว่าโอเคฮอดพี่ได้เนาะ โอ้ ตัวนี้ได้บ่
อ้อมอ้อมแต่ บ่ทันนั่นเหยียบได้เลย
อ่า เอฟ ซี อ่า ชมบรรยากาศไปนำกันเนาะ อ่า โอเคเนาะงามบ่ใช่ไหม
งามมาแล้วเนาะ มือกล่องเจ้ากับคือว่าเป็นนั่นนี่ไม่กันชันเจ้าน้องแน่
ระบบแม่กันชันค่อย แม่กันชันก็สีสีเพศแล้วพี่น้องโอเค แล้วข้างนอกนี่เนาะ โอ้ งามอยู่ได้เหรอเนาะเดี๋ยวเขาไปได้ มันก็สมนะเป็นไง
คันเขาว่าท่านได้ได้คัดเนาะ
ยังไม่ได้คัดได้นี่เนาะ เดี๋ยวมาม่าพี่น้องไอ้พุ่น
คัดต้องเหลือกว่านี้
เบิดเท่านี้แล้วเนาะอ่าความงาม เบิดเท่านี้ความงาม
เจ้าบ่ได้เอามาบ่เครื่องดิน ลูกน้องไม้นะ
อ่ามันยังไม่ได้มา อืมเอ้ยตาบ่บ่เวียงนี่ฮะเวียงออกไปได้บ่
ออกไปแล้ว
ยังเรา ยังลงคลิปบ่
เออไปลงคลิปเดี๋ยวผมเวียงมาก่อนก็ได้จังมา
ลงคลิปน่าจะ
อืม อ่าเด้อ คักก็ดีบาดนี้เนาะ <coughs>
พากันไปเบิ่งนาเมื่อวานนี้
ไปเบิ่งนะ
เลย
เป็นจังได
ก็ยังบ่ทันโอเคเพราะว่า
โอเคอยู่บ่ตกลงได้อยู่บ่
เพราะว่า
ได้หรือบ่ได้
ซาซาเฮาสิโอเคใน ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านนี่
ผู้ใหญ่ผู้ใจดีและผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าสิ
อืม
ให้เพิ่นตัดสินว่าเอาไปใด เพิ่นสิเอาหรือบ่เอาก็แล้วแต่เพิ่นมอบให้เพิ่นเลย
เพราะว่าคือเข้าไปนี่ก็ย้อนทั้งพระผู้ใหญ่เพิ่นบอกเนาะ
เออ หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอก ถามเบิ่งเรื่องมูลมรดกว่าส่ำใด สเปาะของพ่อลุงจ้อยยังเหลือนาให้เดียว
มาให้เดียวติ
นาให้เดียวแล้วเพิ่น ผู้ใหญ่ว่าจะซื้อตื่มให้ แต่ราคาก็สูงอยู่เจ็ดไร่เจ็ดไร่มันจะได้ อยู่ สามหมื่นห้า
กวางเท่าใดขึ้นให้
อันละประมาณไร่ไร่กว่า
เอ่อ
ไร่ไร่รวมแล้วทั้งไร่ใหญ่ก็ น่าสองไร่
นามูลนามังเฮ็ดได้ให้มันเป็นอ่ามูลของพ่อเฮาแน่เนาะ
เลย เลย
อ่ารักษามูลพ่อไว้บ่ในความคิดจ้ะเนาะ
เลย
อ่าก็ ย้อนผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละจึงรักษาได้ก็ได้เนาะ
เลย
ผู้ใหญ่เพิ่นบ่ช่วยนี่รักษาบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอืม เออเบิ้นต่ออีกตินั่นติ
คนหัวใจแล้วนะคนคนหัวใจแล้ว คนใดแล้วก็
เออ
สิเป่าอีหยังแล้วบัด
บ้านน้องจ้อยเจาะอีกรอบสองพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อวานนี้บ่สำเร็จเนาะมื้อนี้น่าจะได้มั้งมื้อนี้เนาะ
เมื่อวานนี้ดับเสียมหัก
อืม
แต่เป็นย้อนหยังบ่จัก
จักเป็นย้อนหยังติย้อนเจ้าบ่ได้ครอบนี่แล้วว่าซั่นครอบอยู่บ่
ก็บ่ครอบ
อ่า
มาเลยเลย
บ่ลุยเลยเนาะ
เพิ่นว่าเครื่องเพิ่นว่าเครื่องใหม่แล้ว
ถึงใหม่ที่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังดอก มาหักหักสองท่อน
ขนาดเครื่องใหม่ยังหักเนาะ
ดาบเสียม ไปไปจอดมาอีก
เออ
จอดมาย่าน ย่านย่านบ่ประมาทได้บ่ ขอบก่อนเออ่
แน แล้วมันเป็นจังครอบเนาะ
เลย
เออเอาแต่เนาะอ่าลุล่วงไปด้วยดีเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
เลย
เอ้ยเงียบแท้มื้อนี้เนาะเออ เป็นจังได๋เฮือนชานันแพทย์นี่เนาะบัดนี้ เออ
จะมาบุญน้ำเพื่อจะแล้ว
อืม ยังมาน้ำอยู่แม่นบ่
เดี๋ยวมาแล้วแล้วนะ
อืม
ปลาไว้มันแห้ง
อืม เอาไว้ให้มันแห้งเพิ่นว่าได้ เฮามาได้ อ่าประมาณจักมื้อได้ก็ โอ้ ประมาณสองมื้อได้แม่นบ่
อืม
เออสองมื้อสามมื้อนี่เนาะ
อืม
อยู่ในสี่ห้ามื้อบ่ประมาณนี้เนาะ
โดย
อืม ประมาณสี่ห้ามื้อพี่น้องมันสิ อ่าพอ อ่าแข็งแน่มันสิแห้งแน่ เบิ่งกันไปพี่น้องเอ้ย มันติดโซนทางด้านหน้าเนาะ อืม เป็นไงเนาะ กระเบื้องสีขาว แต่ในเสียงโบราณแห้งเนาะ
โดย
เสียงโบราณแห้งกันนะ รถเป็นน่ะเป็นรถเสียงรถใหญ่พี่น้อง อืม อืม อ่าส่วนทางนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งไปนำกันนี่เลยเฮือนเพิ่นเนาะ สีเฮือนเนาะโอ้ยบาดนี้จะลืมล้างเด้อเนาะ ล้างแล้วพี่น้องเอ้ย
ขี้ฝุ่นบ่
ขี้ฝุ่น <laughs> เออ
แดงหาก็เห็น
เออแดงแน่เนาะเนาะ อืม อ่าสี อ่าขี้ฝุ่นถึกสีเฮือนมาซั่น งามงามเนาะ รักษาเอาพี่น้องเอ้ย นี่คือผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นช่วยเนาะ อืม ทางข้างมันตัดออกแม่นบ่เนาะอืม อืม ขึ้นไปพี่น้องเบิ่งเบิ่งชมบรรยากาศไปนำกันเนาะ อืม บ่เวียงเพิ่นมาแต่เช้าพุ่นได้เนาะ อืม เช้าเติบเนาะ ไปไหมออกก่อนไหมพุ่นเจ้าอยู่ในพุ่นไป
หืม
เจ้าอยู่ในพุ่น อืม พี่พี่พี่มาพี่ เรียบร้อยเนาะ คักปันหยังบาทนี้ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเบิ่งนำกัน อืม บรรยากาศ ตอนติดตากระโรพี่น้องเอ้ย โอ้หาเนาะช่างแก้วเป็นปัดกินี่นี่เนาะ <coughs> เฮ้ย ฮ้อนเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
คักคนนี้อืม เออ
ยังสองคนเลย
ยังสวย พูดว่าพูด แล้วก็เอาข้าวมาพูดกันได้ พูดเขา
ฮ้อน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 พี่น้องเอ้ย อืม ทำไมเพิ่นเนี่ย พุ่นบ่โอ
กินอยู่กันก่อน
้ <laughs> ไอ้กินยังมื้อนี้
นอนนอนกินทอดไข่บ่
ตดไข่ติ
บ่ได้ซื้อมากิน
อืม เอาพี่น้องเอ้ยหาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะเอ่อนี่คืออยู่ทางภายใน อ่าถือว่างามได้อน่ะเนาะคักอยู่พี่น้องเอ้ยตอกตู้กันคักก็ดี อ่าใส่ใส่อ่า เปิดไฟขึ้นนิ่งหุ่งด้วยได้นี่เนาะ เอ่อเข้ากันด้วยได้พี่น้องเอ้ยอืม อ่า สวยงามสวยงามพี่น้องเอ้ย อ่า เพื่อสิเป็นเฮือนเป็นซานเนาะ ธรรมดา อ่าหลายขั้นตอน เดี๋ยวหน่อยอันนั้นแน่อันนี้แน่เนาะ อ่า ไปพี่น้องเนาะเฮ็ดไป อ่า ตัวนี้ก็กำลังแหล่จ้าจ้าเนาะตัวนี้ก็โอ้ยเออ กองขี้ทรายเพิ่นยังเท่านี้เนาะบ่พอดอกนี่เนาะ อืมบ่พออืม อ่ากองกองดินแห่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอืมยังสำนั้นแล้วก็มาใส่กับตัวนี้อีกแน่ อ่าน่าจะพออยู่พี่น้องเนาะกองดินแห่นี่เนาะ จะได้อยู่
ลายอยู่ พออยู่ดอก
แห่พออยู่เนาะ อ่ามันหลายอยู่ดิ เอ้ยอยู่กูแล้วสิเป็นหยังเออ เนาะเออ กินน้ำก็คือช่างแก้วเนาะเออ
เจ้ามาจองแต่เมื่อวานนี่บ่
ตัวแต่เมื่อวานยังมาแล้ว
แล้ว
น่าจะได้มื้อนี้แล้ววะเนาะ
มีดหัก
อืม
มีดมีดก็หักดาวเทียมก็หัก
มันแข็งแน่เนาะแม่นบ่
แข็ง
อืม
มีดมีดมีดเก่ามันหัก
มีดเก่าหักเนาะอืม อ่า
สี่สิบเมตรวันได้แต่สามเมตร
วันนี้เช้าติ
กินข้าวไหม
อุ้ยฮอดสี่สิบเนาะมันธรรมดาเนาะ อืม
แข็งแน่ กูเจอจนเงานอนหมดแล้ว
อืม
นานลงแน่
นั่นแหละมันจังบ่มีมันจังบ่มีน้ำมีอันนั้นน่ะ มันจังบ่มีอันน่ะน้ำน่ะน้ำมันจังยากน่ะย้อนมันเป็นในนี่บ่ หรือจังใดเนาะ อืม
อืม โอ้โหแท้
ฮ้อนได้
ฮ้อน
คักก็ดี
เนาะ
เออฮ้อนเดือนสี่เดือนห้า
อันนี้เขาเอิ้นว่าแดดเดือนสี่เดือนห้า
อืม เดือนเดือนสี่เดือนห้าแล้วอันนี้นะ อ่าเบิ่งไปพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อืม แดดจะหน่อยนี่ก็ ฝนตกอีก คือยามหน้าดูได้บาทนี่ได้เนาะ อืม อืม เออ เบิ่งชมไปนำกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ ฮ้อนเนาะ ใครในแต่ว่าข้างนี้ได้อนี่เวลามันแดดมาเนี่ยเราอยู่โซนนี้เนาะ อยู่ข้างนั้นฮ้อนได้อยู่ข้างนั้นเนาะอืมอยู่ข้างทางเฮือนครัวพู้นมันฮ้อนอันนี้ใครแน่ อ่าเฮือนมันบังนำแน่
เออ เป็นเรือนเป็นบังเนาะ
อืม เฮือนบังนำแน่ใครแน่อืม ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ บ่เวียงก็บ่มาเลยบ่เวียงกันเนาะลงคลิปอยู่นอกพุ่นแล้วบ่เวียงนี่เนาะ
ยัดยีกินของเลยอยู่
กินข้าวเลยจักดิ
ยัน
คือบ่เห็นเนาะ มาทางไหนกินทางไหน
อัน เจ้าเขามาขอวิทย์แล้ว
อืม
เพราะว่าคอยคอยสวาวิทย์นะคอยมาเฮ็ดเฮ็ดรถเจ้าแหละ
อืม
ออกมาแต่นา พากันไปหลอกทงนา บ่ได้ซื้อกุบซื้อหมวกโอ้ย
มันแดดมันง่ายติ
เป็นอยู่เป็นวิน เออ
<laughs> เออ แต่ก็ยังบ่ทันได้ฮู้จักอันน่ะละเอียดนะหะเนาะ
เออ
อืม
รู้จักแต่บนจุดหมายเพิ่นเพิ่นปันให้นั่นแหละ
อืม
แต่ว่าราคานี่ให้ผู้ใหญ่ตัดสินนั่นแหละ
เฮาก็บ่มีเนาะ
เลย
อืมก็สิว่านี่นะพี่น้องเอ้ย
เราก็รุ่นอยู่
เออ ลุ้นไปนำกันเนาะว่าสิเป็นจังไดว่าทางน้องๆเพิ่นสิ อ่า
ว่าง่ายอยู่ที่ที่เขาจะว่าหกหมื่น ลงมาลงมาอยู่ในรอบสี่หมื่นสี่หมื่นสามหมื่น สามหมื่นห้า
จากสี่มาเป็นสามเนาะ
สามหมื่นห้าสามหมื่นห้า อ่า แล้วสี่หมื่นนั้นมัน เอาเสียเสียข่าวแท้เลยห้าพัน
โอ้แม่นอยู่
สี่หมื่น
เนาะคือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่จิตเองสิได้ จบคลิปก่อนเนาะโอ้โต มันแดดจนเจ็บหูเจ็บตาพี่น้องเอ้ยเนาะป๊อด อ่าโอเคเด้อ เอฟ ซี เด้อเนาะอ่าอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงอ่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย อ่า